โอ้โหเป็นตาแซ่บจังเลย
อืม
เอาข้าวอีกไหม
นั่ง
อยู่นั่นก็ได้อยู่นั่นก็ได้
บ๊ายบาย
ในรถมันโผล่ ในแมคโครโอ้ยจับมารถแมคโครอยู่ในแมคโคร
โอ้ เออ ยังไม่อิ่มเหรอ ยัง เอาเราปั่นนะมึง อ้าม โอ้ยขี้มูกกระเช็ดให้ลูกแน่เห็นว่ากระได บ่ป่านี่ป่าใสเลย
ดูดูดูพี่เกียวทำอะไร
เช็ดออกก่อนตุ้ย อย่าปล่อยให้ขึ้นลื่นสักเลย
โอ้ยเป็นตะขี้เดียดแต่ว่าเฮ็ดขึ้นเลือดอยู่วะ แย่
พอแล้วมั้ง
<laughs>
ขี้มูกก็ไหลขึ้นไหลลงอยู่วะแย่ แย่
กินไปให้กับพ่อ
ไปไหม ปู่จะพาไปเที่ยวห้างไปไหมปู่เห็นแล้ว อยู่บ้านโนนก่อเขาขึ้นไปจอบยิงปลาเขาเรียกว่าห้างยิงปลา
จริงเหรอ
เห็นไหมนะ
ไม่เคยไป
ปลาปลาเลย
ไปไหนไปไหน อันนั้นจะไปไหน
ไปกับปู่
โอ้ยอย่าเช็ดเม็ดมั่ว
เขาจะไปกับปู่ นะนั่งหนึ่ง
ยิ้มหวานยิ้มหวานกัน
เอามือออกยิ้มหวานก่อน
นี่นี่ก่อน
เอาทำ ฝั่งนี้สิ อะไรแมคโครเหรอ แมคโครเหรอ
ไหนไหนรถ
ไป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 ล้างมือ
รู้จักไหมแมคโคร